สรุปผลการดำเนินงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอภูพาน ประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางดวงใจกลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกรอำเภอกุดบาก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรอำเภอภูพาน มอบหมายบุคลากรสกรอำเภอภูพาน ร่วมโครงการส่งเสริมและการพัฒนาการออกกำลังกาย และเล่นกีฬาเพื่อมวลชน ให้เป็นวิถีชีวิตอำเภอภูพาน สุขภาพดีชีวิตยั่งยืน ในทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ ณ ที่ว่าการอำเภอภูพาน อำเภอภูพาน วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางดวงใจกลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกรอำเภอกุดบาก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรอำเภอภูพาน เข้าร่วมการประชุมโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม โดยมีนายธีรศักดิ์สังคโชติ นายอำเภอภูพานเป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ ณ เทศบาลตำบลโคกภู อำเภอภูพาน วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางดวงใจกลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกรอำเภอกุดบาก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรอำเภอภูพาน พร้อมด้วยบุคลากรสกรอำเภอภูพาน เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการออกแบบสื่อการเรียนและกระบวนการจัดการเรียนการสอนในโลกยุคใหม่ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานสกรจังหวัดสกลนคร วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางดวงใจกลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกรอำเภอกุดบาก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรอำเภอภูพาน มอบหมายนางสาวพัชรินชาคำใส ตำแหน่งครูกศนตำบล เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอภูพาน อำเภอภูพาน วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางดวงใจกลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกรอำเภอกุดบาก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรอำเภอภูพาน พร้อมด้วยบุคลากรสกรอำเภอภูพาน ร่วมพิธีเคารพธงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระ และกล่าวอุดมการณ์รักชาติ เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ณ สกรอำเภอภูพาน อำเภอภูพาน วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางดวงใจกลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกรอำเภอกุดบาก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรอำเภอภูพาน เข้าร่วมการประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ในสังกัดสำนักงานสกรจังหวัดสกลนคร ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายชาญชัยพลกองเสง ผู้อำนวยการสกรจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานสกรจังหวัดสกลนคร วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางดวงใจกลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกรอำเภอกุดบาก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรอำเภอภูพาน พร้อมด้วยบุคลากรสกรอำเภอภูพาน เข้าร่วมโครงการพัฒนาระบบบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศ ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานสกรจังหวัดสกลนคร วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางดวงใจกลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกรอำเภอกุดบาก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรอำเภอภูพาน พร้อมด้วยบุคลากรสกรอำเภอภูพาน ร่วมทอดกฐินสามัคคีชาวอำเภอภูพาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดถ้ำช้าง อำเภอภูพาน วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกรอำเภอภูพาน ดำเนินการจัดประชุมประจำเดือน ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อมอบหมายนโยบายการดำเนินงาน หรือให้ข้อเสนอแนะปรับปรุงการดำเนินงาน และติดตามผลการดำเนินงาน ของสกรอำเภอภูพาน ณ สกรอำเภอภูพาน อำเภอภูพาน วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางดวงใจกลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกรอำเภอกุดบาก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรอำเภอภูพาน มอบหมายบุคลากรสกรอำเภอภูพาน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ในโครงการชวนน้องอ่าน สานความรู้สู่มือน้อง ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบ่อเดือนห้า ตำบลโคกภู อำเภอภูพาน วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกรอำเภอภูพาน ดำเนินการจัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเตรียมความพร้อมนักศึกษาใหม่ที่จะเข้าศึกษาในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางดวงใจกลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกรอำเภอกุดบาก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรอำเภอภูพาน เป็นประธานในพิธีเปิดในครั้งนี้ ณ สกรอำเภอภูพาน อำเภอภูพาน วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางดวงใจกลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกรอำเภอกุดบาก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรอำเภอภูพาน พร้อมด้วยบุคลากรสกรอำเภอภูพาน ร่วมการประชุมสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาระดับพื้นที่ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ ห้องภูริทัตโต ศาลากลางจังหวัดสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บุคลากรสกรอำเภอภูพาน ร่วมพิธีวางพวงมาลา และถวายราชสดุดี วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตแห่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ณ โรงเรียนสกลราชวิทยานุกูล อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางดวงใจกลิ่นหอม ผู้อำนวยการสกรอำเภอกุดบาก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรอำเภอภูพาน พร้อมด้วยบุคลากรสกรอำเภอภูพาน เข้าร่วมงานเทศกาลลอยพระประทีปพระราชทาน สิบสอง เพลงไทยสกล จังหวัดสกลนคร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า และสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ จังหวัดสกลนคร